เอาละครับถึงเวลาของ ZelloThailand แล้ว วันนี้จะแนะนำในเรื่องของการนำ ZelloWork หรือ Zello ตัวเสียสตังค์ซึ่งตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องจ่ายนะ จนถึง สามสิบ เมษายนดังนั้นใครที่สมัครมาที่ ZelloThailand แล้วได้ คิว อาร์ Code ได้ username ไอ ดี password แล้วก็ชื่อเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อย มาดูวิธีการที่จะ รันมันไม่ว่าจะเป็นบน พี โอ ซี หรือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ นะครับ ตามไปดูกันเลยครับผม โอเค ถ้า ท่านได้ คิว อาร์ Code จาก แอดมิน ส่งมาให้แล้วนะครับ ก็ ให้ใช้ คิว อาร์ Code ตัวนั้น พิมพ์ออกมาหรือว่าไว้อีกเครื่องนึงเพื่อเดี๋ยวเราจะสแกนกัน ส่วนใครที่ได้เป็น user password พร้อมชื่อเซิร์ฟเวอร์ ก็ทำพร้อมกันได้เลย พร้อมๆกันเนาะ โอเคครับ มาเริ่มต้นการเข้า ZelloWork กันนะครับ อันนี้เป็นโชคดีคนไทยได้เล่นฟรีก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง จ่ายเงิน ยังไม่เก็บสตังค์เนาะไปจนถึงเดือนเมษายนนู่นเลย ก็เข้าไปใน Zello โอเค เครื่องนี้ของผมมีหลาย User แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เรากดบวกเข้าไปเลยนะครับ ถ้า ใครได้ คิว อาร์ Code ก็เตรียม คิว อาร์ Code ไว้ ถ้าใครไม่ได้ คิว อาร์ Code มี มีเลข User หรือว่าเป็น User ไอ ดี รหัสผ่าน แล้วก็ชื่อเซิร์ฟเวอร์ ก็ทำพร้อมกันนะครับ พอเข้ากดบวกปุ๊บ ข้างล่างจะมีคำว่า ZelloWork นะ เพราะ ข้างบนนี้เป็น Zello Free Version ที่เราใช้อยู่ ตอนนี้เราจะเป็น Zellowork Version นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ฟรีเหมือนกันนะ ถือว่าโชคดีมาก ให้กดเข้าไปตรงคำว่า ZelloWork โอเค ใครได้ คิว อาร์ Code ก็ให้กดตรง คิว อาร์ Code ตัวนี้ แล้วก็เอา คิว อาร์ Code ที่ปริ้นออกมาที่แอดมินให้ สแกน นะครับ ระบบก็จะกรอกให้อัตโนมัติ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็น คิว อาร์ Code ได้เป็น User ไอ ดี รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ได้ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เอามากรอกตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกรอก User ของผมทีหนึ่งก่อนว่า เนื่องจากว่าผม เป็น User ที่ให้ชื่อมาครับ แล้วก็ตรงคำว่าเครือข่ายนี่ก็คือชื่อ Server Name ที่ทาง แอดมินจัดให้นะครับ ของเราก็เป็น Zello ที เอช นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ขออภัย ขออภัย Zello ดังขึ้นมา โอเค Zello th zello work com นะครับ ข้างหลังนี่ยังต้องเป็น zello work com ข้างหน้าคือชื่อเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ แล้วก็ล็อกอินได้เลย ทีนี้ถ้าล็อกอินถูกปุ๊บก็จะเข้าทันทีเนาะ หน้าตาจะเหมือน Zello ที่เราใช้ฟรีเวอร์ชันปกติ นะครับ แต่ ZelloWork เนี่ย จะ set up หรือทำทุกอย่างผ่าน แอดมินของเซิร์ฟเวอร์มา ยกตัวอย่างชื่อห้องนะครับ ในกรณีเข้าไปที่ห้องนะครับ ในห้อง ก็จะมีห้องขึ้นมาเองอัตโนมัติตามที่แอดมินตั้งค่าให้ ซึ่งแต่ละห้องก็จะถูกบังคับโดยแอดมินเหมือนกัน เช่น ห้องอันนี้ตั้งชื่อว่าห้อง everyone ทุกคนต้องเข้ามาอยู่ในนี้ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีปุ่มเปิดปิดห้อง คือทางแอดมินของเซิร์ฟเวอร์เป็นคนตั้งค่าเลยว่าทุกคนจะต้องอยู่ห้องนี้หมด ห้ามปิดออกไปนอกห้องไม่ได้นะครับ แต่ห้องที่ชื่อ ZelloThailand มีปุ่มเปิดปิดได้นะครับ ก็คือว่า User สามารถจะปิดได้ถ้าไม่อยากฟังมันไม่อยากใช้ห้องนี้ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดหรือมีสิทธิ์ที่จะปิดเอง นะครับ อันนี้คือแอดมินเปิดทิ้งไว้ให้นะครับ แต่ห้องนี้เปิดปิดไม่ได้ ยังไงก็เขียวตลอด นะอันนี้คือหนึ่งในฟังก์ชันของเซิร์ฟเวอร์ตัวเสียสตังค์ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์ในตอนนี้เนาะใครอยากเล่น ว่ามีอย่างอื่นอีกเยอะ เดี๋ยว ทาง ZelloThailand จะลงโพสต์ให้ดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เราเองดังนั้นการกดคีย์จะไวมากเนาะ จะไวกว่าเซิร์ฟเวอร์ฟรีหลายเท่า เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันที่ถูกแยกออกมาต่างหาก ไม่ไปปนกับคนที่ใช้ฟรี ดังนั้นใครที่อยากทดสอบ มาใช้ ZelloThailand Server ก็ได้ หรืออยากจะมีเซิร์ฟเวอร์เองช่วงนี้เขาให้ใช้ฟรีก่อน ยิ่งเป็นโอกาสที่น่าทดสอบนะครับ สามารถใส่ไปเลยจะเอากี่ user ก็ได้นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษา ถ้าสิ้นเดือนเมษาแล้วไม่พอใจ ก็ปิด นะครับ แจ้งมาทาง ZelloThailand ก็จะปิด เซิร์ฟเวอร์ไปเลย จะได้ไม่ต้องมี ค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าอยากจะมีค่าใช้จ่ายต่อก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็น ช่วงโปรโมชั่นในปีแรกนี้คิดแค่เดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต่อเครื่องหรือต่อ User ไอ ดี นะครับ ต่อเดือนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ เอามา ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เดี๋ยวมีคำสั่งอะไรใหม่ๆเยอะแยะเพิ่มเติมจะเอามาลงเรื่อยๆครับ